ทำไมอ่ะ
ลูกกกวันนี้ลูกกินเมนูอะไรรู้หรือยัง
ไม่รู้ กินยำผัก
ไม่รู้ ไหน
นี่
โอ้ยำผัก ลูกจะกินยำผักเหรอ
อืม
โอ้นี่ไง
แล้วเราก็ใส่ใส่มาม่าเข้าไปเสริม
เหรอ
ใช่
โอ้ เดี๋ยวจะเริ่มทำแล้วดูเตรียมเครื่องไว้พร้อมแล้ว มา
มามามาตำนี่
แล้วแล้วเราก็พร้อมแล้ว
ใส่กระเทียม
เราก็จะเริ่ม
รากผักชี
ตำ ทำน้ำยำ
สิบตำพริกก่อน เพราะว่ามันเผ็ด ตำพวกนี้ก่อน
คอยสิตำให้ก็บ่เอาอีก
บ่เจ้าตำให้ค่อยมันเผ็ด บ่มันเผ็ดหลายกะ โทษค่อยอีก
เออแหละ ตำจนแรกละเอียดเลยเหรอ
บ่สิปรุงแล้วนี่
น้ำตาล สองซ้อน พอไหม สามซ้อน แล้วก็ใส่อูมามิ พอแล้ว โอ้ย
ก็เจ้าบ่บอกให้พ่อเหรอ
โอ้ยเนาะ แล้วก็ตำเครื่องให้เข้ากัน
เจ้าสิโอ้ยเนาะหยัง
บอกเกรงใจผมบนหัวค่อยเลย ตำพวกนั้นแหลกได้ที่แล้วคราวนี้เราก็จะใส่พริก
พริกขี้หนู
ใส่ทั้งพริกขี้หนูพริกจินดาเข้าไปเลย
จินดา บ่เผ็ดมื้อนี้สิไปเผ็ดมื้อใด
เพิ่มความแซ่บ
มันจึงเป็นแค่บุบๆต้องใส่ทีหลัง ถ้าใส่ก้อนนี่ละเอียดนี่อื้อหือ
มันก็จะแบบเจ้มจน
มันเผ็ดนะ
ลูกชอบแบบเผ็ด
ใคร
ลูก
อืม
<laughs> อันนี้ก็ใส่น้ำปลาลงไป จากซ้อนสามซ้อนสี่ซ้อน แล้วแต่ความชอบปรุงเอาเลย
ใส่มะนาวลงไป
แล้วเราก็ เอาประมาณสองหน่วยก่อน แล้วคันมันบ่เปรี้ยวเราจังใส่เราไปอีก
เออแหละ
มีอุปกรณ์ให้ใช้กับจะบีบมือให้มันแสบ คนเอาเนี่ย มันก็คุลีให้มันเข้ากัน
ซิมมันดูบ่ต้องคุเล่หลายมันสิเผ็ด โอ้ยแขนก็มาบังตามโลด ซวงมาบ่เบิ่งตามาตาเรือ
มันเปรี้ยวอ่ะ มันยังบ่มีหวานอ่ะ อ่าครับปรุงได้ที่แล้ว เอ้ยแม่นเฮาสิเอา
น้ำหมู
น้ำหมูใส่ลงไปจักหน่อย
น้ำหมูสับ ใส่แต่น้ำ
เบิ่งซิม เป็นจั่งใดแซ่บ
พอ
โอเค
หมูสับเฮาเอาลงมาผ่าเลย ลงมาคุลีกับน้ำยำมาผ่าเลย น่ากินไหมลูก เอาสิยำมาม่าก่อนนี่ แล้วเฮาก็สิเอาน้ำยำเฮามาคุเลเลย จวดจังซี่เลย อือหอมไหมลูกหอมไหม หอมน่ากินมากเลย แล้วเฮาก็สิใส่ผักเอาเลย ใส่ผักหอม ชีหอม ขึ้นช่าย เป็นอันเสร็จพิธี มาเอามาใส่จานนี้ เอาก็สิเทลงไปอย่างนี้เลยนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ล้นจาน เรียบร้อยยำมาม่าเฮา แล้วเฮาก็สิยำวุ้นเส้นนำ ให้คนเอาเส้นให้เบิ่งผู้ เอาให้เส้นให้คอยบักหลาย คอยบอกเอา ยิบมือหนึ่ง คอยลืมไปว่ายิบมือหยักบ่แม่นยิบมือคน มันหลายเกินไปบริเทใส่ถาดบ่บัดนี้ แล้วก็ใส่ผัก เป็นอันเสร็จพิธี จัดเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟยำวุ้นเส้น ล้น อืม ผักใบเขียว มาชิมยำดูลูก ยำมาม่ากับยำวุ้นเส้น ล้นจาน คอยว่าน่าสิเทแต่ถาดน่าสิเหมาะสมกว่า เห็ดโบเพชรมื้อนี้ลูกต้องกินหลายแน่นอน เฮ็ดปากอย่างแนวนั้น ชิมมึงดู ลูกสิชอบเหรอ เป็นไง ชอบไหม กินผักด้วยนะ นะ แครอทนะเพื่อนบอกว่าแครอทไม่ต้องลวกนะ ไม่ได้ลวกให้เลย
ทำไมไม่เรียกคุก
ทำไมไม่คลุกล่ะ ตามไม่จริงเขาให้คลุกเข้ากัน
ทำไมคุกได้ไหมเนี่ย
ก็กินลงทีละอย่างอะ คนสุดท้าย ใส่จานแล้วมันคนบ่ได้ ต้องเดมันให้ใส่ถาดคือเก่า
บอกแล้วให้ใส่ถาดไปแรก บ่เชื่อค่อย
กินไปหนึ่งถาด คนเข้ากันเลยได้ลูกผักนะ ลูกบอกว่ามันไม่เข้ากัน ค่อยคนเข้ากันให้ล่ะ
ลูกก็เลือกกินแบบนี้คือเก่า
ปานพักพัดพักเลยนี่ ปานโบแม่นยำเลยนี่ <laughs> หน้าตา
บอกอยู่ว่ายำผัก
หน้าตาปานพัดพักเลยนี่ ที่จริงเลยยำพักลูกบอก ดีแล้วกินยำผักนั่นแหละ ลูกกินผักเยอะๆ ลูกจะได้ไม่อ้วน
เมื่อเช้าลูกก็กินตำมาม่า
ลูกมีแปดจังหวะเหรอ อ้าแล้วก็หยุดแล้วก็มาอ้าใหม่ เป็นไงแซ่บไหม ร้อน ฮ้อนเลยเนาะ กินยามเที่ยง ลูกร้องไห้ทำไม ลูกกินคนเดียวหมดถาดเลย ผู้ใดสิเลี้ยงไหวนี่ อันนี้กินแต่ไข่นี่ ส่วนลูกนะกิน อันนี้คนเดียวเลยกินยำคนเดียวหมดถาด
ถ้าถ้ากินไอ้รวยก็จะอิ่มเลย
อืม
ลูกอยากทำเมนูอะไรไอ้รวยนะ
รวยอบโอ่ง
เออ ต้องไปซื้อโอ่งมาซะแล้ว รวยจะได้เป็นอาหารของลูก
รวยมัน เสียใจ
เป็นรวยอบโอ่ง
วัว
ดีไหมลูก
วัวมันก็เสียใจแบบนี้
เวลาแม่ ไอ้รวยมันมีแม่คุ้มกันอยู่มันแม่ออกขี่รถออกไปเขาก็ จัดการไอ้รวยเลย
ยัดตะไคร้ใส่เลยใช่ไหม ปรุงรสเลย
ใจร้ายที่สุด
แม่กลับมาแม่ก็ อะไรอะน่ากินจังเลย
ลูกฉันไปไหน
อืม
อยู่ในท้องเค้กนี่เอง
แม่กินหมดแล้วแม่จะรู้ว่าไอ้รวยหายไป
อืม
ใช่ ลูกมีความคิดที่ดีมากเลย ที่จะกินไอ้รวย
มันไม่อร่อยหรอก
ให้แม่ลองดูซิถ้ามันไม่อร่อยนะลูก บอกแม่ลองสิ
แม่กินแม่กินอิ่มแล้วแม่ก็บอกว่าอร่อย
อืม
ไม่จริงหรอก
เขาให้ซวบพักน้ำลูกบ่แม่นไปต้อยเอาทีละเส้นแบบนั้น โอ้ยเนาะ นางลูกหมูเอ้ย มึงมันไปซอกหาแต่เส้นบัดพักมันละหลีก
ไอ้รวยบอกว่าตกลง
<laughs> อิ่มยัง ไม่อิ่มจักสิว่านั่นใดแหละ กินเมื่อถาดผู้เดียว
แต่ว่ากินไอ้รวยได้อยู่
เออ